มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า แฟนผมมักทะเลาะกันกับพ่อแม่ของผม มักพูดไม่ดีใส่กัน ผมอยากให้แฟนผมรักพ่อแม่ของผมมากกว่านี้ ผมควรทำอย่างไรครับ คุณโยม ปัญหาทำนองนี้เกิดขึ้น บางทีมันเป็นเพราะว่าสอนศีลไม่กินกันก็มี บางทีเป็นเพราะว่าความรู้สึกอยากจะเอาชนะก็มี พอรู้สึกว่า เออ แฟนจะต้องรักเรา แคร์เรามากกว่าพ่อแม่ อยากจะพิสูจน์ซิว่าระหว่างเรากับพ่อแม่เขาจะเลือกใคร เขาต้องแคร์เรามากกว่านะ มันมีความรู้สึกซับซ้อนในมนุษย์หลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นแต่คนเราเนี่ยในการตัดสินใจนะ ก็จะคำนึงถึงผลกระทบ ว่าจะเกิดคุณหรือเกิดโทษแค่ไหน ที่เขาเรียกว่าการให้รางวัลและการลงโทษเนี่ย ถ้าคำนวณแล้วคิดว่าเป็นคุณก็อยากจะทำ แต่ถ้าเกิดดูแล้วเกิดโทษเป็นปัญหา เป็นธรรมชาติมนุษย์ว่าจะหลีกเลี่ยง งั้นคุณโยมจะต้องให้แฟนตระหนักว่าเราแคร์พ่อแม่นะ เขาพูดไม่ดีกับพ่อแม่เนี่ย มีปัญหาเกิดขึ้น เราแคร์เรื่องนี้มาก อยากให้เขาปรับเขาเปลี่ยน ถ้าตรงนี้ชัดเจนจนกระทั่งเขาตระหนักว่า ถ้าเขาพูดไม่ดีกับพ่อแม่มีปากมีเสียงกันรุนแรงไม่ให้เกียรติไม่ให้ความเคารพเลยแล้วแล้วก็เนี่ยครอบครัวมีปัญหาแน่ ก็จะเป็นแรงผลักดันขับเคลื่อนอันหนึ่ง ให้เขาเองค่อยๆปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง แล้วค่อยๆพูดดีๆกับเขาด้วย อย่าให้ถึงขนาดแตกหักกันไปนะ เพราะนี่ก็ไม่ทราบว่าถึงขนาดมีลูกมีเต้าอะไรกันยังไงหรือยังเนี่ย แล้วขณะเดียวกัน ก็ต้องดูรายละเอียดสถานการณ์ด้วยว่าบางทีถ้าพ่อแม่เราทำไม่ถูกไม่เหมาะสมจริงๆเนี่ย บางทีมันก็ต้องมีหนักมีเบาในแต่ละครั้งให้ถูกต้องเหมาะสมด้วย แต่ยังไงก็ต้องอยู่บนพื้นฐานที่ว่าให้ความเคารพกับผู้ใหญ่ ให้ความเคารพกับคุณพ่อคุณแม่ เพราะอย่างไรท่านก็เป็นผู้ที่เลี้ยงดูเรามา เจริญพร